มาตีกอล์ฟที่เดอะรอยัลลาดกระบังครับ หมอกเยอะมาก มองไม่เห็นอะไรเลย
แหมมีกล้องตีดีเลยเป็นไง
ธงก็แสดงเราก็โทษหมอกนะเพราะเราไม่เห็นธง
โอ้ยดูดี
ไหนนะ
ดูครับ
หมอกหนามาก
ไม่เห็นอะไรเลยครับคลับเฮาส์เรา ตอนนี้เห็นระยะประมาณเท่าไหร่ ไม่ถึง100 เมตร
ไม่ถึง50ได้ 50เมตร
อ้าว โอ้ยเสียดาย พัตต์เบอร์ดี้ได้ผ่า นี่ลูกนี้สวยครับ วันนี้
ขวาปากนอก
ลุงซิมพัตต์เบอร์ดี้ หา3ดูระยะ โอ้ย อีกแล้วเสียดาย
กดไลค์กด Subscribe theuncleschannel ลุง Golf Life จะพาไปชมบรรยากาศสนามกอล์ฟอื่นๆอีก